หูฟัง Lenovo Eraser เอ็กซ์ ที หกหก Pro โอ้โห สีสันสวยงามนะครับ แปลภาษาได้ด้วย เป็นแบบ earbud นะ ใส่ได้ทั้งวัน ฟังได้ทั้งวัน แปลภาษาได้อีก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ภาษานะครับ มีแอปที่มาให้กับตัวเขานะ คุ้มค่ามากบอกระดับแบตด้วยตรงนี้นะครับ ใช้งานได้ทนนะทั้งวันเลยนะครับ เสียงดีเบสหนักนี่ สั่งซื้อก็ตรงนี้เลยครับ ไมค์นอกใช้งานกับงานถ่ายวิดีโอนะครับ มีตัวรับสัญญาณนะครับ ต่อออกมาสำหรับต่ออะแดปเตอร์ ยู เอส บี Type C ได้นะครับ เพื่อชาร์จไฟหรือว่า power bank ตัวนี้ก็มีที่หนีบมาให้เรียบร้อย มีกันลมฟองน้ำให้ตรงนี้นะครับ เนี่ยไมค์ก็อยู่ด้านนี้นะครับ ฟองน้ำกันลม สามารถเปิดโหมดตัดเสียงได้ด้วยนะ ตัดเสียงรบกวนนะ ราคาใบแดงมีทอน โอ้โห มือใหม่พลาดได้ไงล่ะครับ ตะกร้านี้เลย